สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศหลังเวทีงานบวชพี่จ๋าดลธนดลนะคะ หล่าอ๊ะอายแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะขึ้นโชว์บนเวที แต่ตอนนี้หนูขอขึ้นไปหาพ่อจ๋าบนรถนอนก่อนค่ะ หลังจากขึ้นไปหาพ่อจ๋าเสร็จแล้วก็มาเตรียมตัวเพื่อจะขึ้นนะคะ ส่วนพ่อจ๋าก็อยู่บนเวทีเรียบร้อย ความน่ารักของอีหล่าพี่น้องเอ้ย นี่เขาเรียกว่าเล็บพริกขี้หนู คุณย่าก็มาดูแลความเรียบร้อยเช่นเคย บาดอวดเล็บสวยนะคะ วันนี้เพิ่นไปเฮ็ดเล็บมาตั๊ว ไม่ว่ากัน ความสวยไม่เข้าใครออกใคร <laughs> เพิ่นว่า มามีดูเล็บหนูค่ะ สวยไหม เพิ่นว่า อุ้ย ก็งามแล้วเนาะ หลานมามีงามที่สุด เก่งที่สุด ขยันที่สุดเลย รอเวลา รอเวลา คุณย่า คุณย่าว่าจั่งใด รูดซิปให้หลานหมดได้ไป เพิ่นน่ะ เอ้ย วันนี้มาในทรงผมมัดรวบตึงค่ะ มัดรวบตึง มัดรวบตึง เพิ่นบอกให้คุณย่าเพิ่นเบิ่งดิ คนกำลังหลาย เพิ่นว่านะคะ ก็จะมีพี่นะคะ มีพี่คอยรับขึ้นบนเวทีนะคะ แต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปว่าเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ตอนนี้พ่อจ๋าเพิ่นกำลังสิประกาศเปิดตัวลูกสาวนะคะ นางเอกน้อยเสียงตาสะออนไลน์ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร บุคลิกอีหล่ากะเช่นเคยนะคะ นี่เป็นธรรมชาติน่ารัก เพิ่นกำลังว่าสิขึ้นเวทีนะคะ พ่อจ๋าว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจ๋าลงไปรับ โอ้ย นี่แหละความฮักความแพงของพ่อจ๋าลูกจ๋าพี่น้อง น่ารักจริงๆ ไหว้พ่อจ๋าก่อนลูก ก่อนขึ้นเวทีไหว้คุณย่า เจริญเจริญเด้อ อีหล่าคำแพง อีหล่าน้อยของแม่ๆ ของย่าๆ ทุกคนเนี่ย ก็ยังมีการเด้าอยู่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นเต้ารอยยิ้มนะคะ เป็นความสุขของพวกเราทุกๆ คน มามีเชื่ออย่างนั้นนะคะ เพิ่นบอกให้คุณพ่อดูว่าหนูแต่งชุดนี้เหมือนเดิมน่ารักไหม พ่อเพิ่นพยักหน้านะคะ พี่น้องเบิ่งแหน่ กำมือลูกสาว จับมือให้แน่นๆ ลูก นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นความชื่นอกชื่นใจ ความรักของพ่อนะคะ ไม่มีข้อแม้ใดๆ ทั้งสิ้น รักก็คือรักนะคะ จับมือสานฝันพาลูกสาวก้าวขึ้นบนเวทีในทุกๆ วัน ก็ขอให้เป็นภาพแบบนี้น่ารักแบบนี้ตลอดไป และหวังว่าความฝันของอีหล่าจะสำเร็จยิ่งๆ ขึ้น ด้วยสองมือของพ่อจ๋า หรือย่านุ หรือคุณย่า หรือแม่ๆ พี่ๆ FC ในทุกๆ สถานที่นะคะ ซัพพอร์ตกำลังใจให้กับอีหล่าทั้งในประเทศและต่างประเทศเลย ไปแล้วพี่น้อง ขึ้นไปบนเวที ก่อนก้าวขึ้นเวที เพิ่นน่ะ ย่านุเพิ่นก็ได้ชูสองนิ้ว คุณย่าก็สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนค่ะ